สวัสดีค่ะนักเรียนวิชานี้เป็นวิชา Marketing นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะในบทที่ 1 วิชา Marketing ของเรา บทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตลาดนะคะ เรามาดูกันเนาะ ในความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตลาดเนี่ย เราจะเรียนส่วนที่ 1 คือวิวัฒนาการทางตลาดหรือ Marketing Development ความหมายของการตลาด Marketing Defined วิวัฒนาการของแนวทางความคิดทางการตลาด ความสำคัญของการตลาด The importance of marketing หน้าที่การตลาด Marketing Function ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix วิวัฒนาการทางการตลาดนะคะ เกิดจากที่ว่าปัจจัย 4 นะคะ เราต้องการปัจจัย 4 จากธรรมชาติค่ะ ในยุคดึกดำบรรพ์เนาะ แล้วเกิดการผลิตแบบง่ายๆ ผลิตในครัวเรือน ผลิตในตำบล เป็นการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การทำอาวุธค่ะ ถัดไปวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นที่ว่าผลิตสิ่งที่ตนเองถนัดในจำนวนมากพอ เกินความจำเป็น เกินความต้องการของตนเอง ซึ่งสามารถส่งขายได้ เกิดการแลกเปลี่ยนกันขึ้นมาก็คือ barter system เกิดปัญหาในระหว่างการแลกเปลี่ยนในขั้นต้นนะคะ ก็คือปัญหาด้านเวลาที่ไม่ตรงกัน ชนิดที่ไม่เหมือนกันหรือว่าไม่ตรงกับความต้องการ และปริมาตรที่มากน้อยแตกต่างกับความต้องการไปนะคะ ถัดไปค่ะในยุคถัดมาคือใช้เงินตราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนค่ะ Money System นะคะ เพื่อกำจัดปัญหาชนิดและปริมาตรที่ไม่ตรงกันที่นำมาแลกเปลี่ยนกันแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มค่า เปลี่ยนมาเป็นใช้เงินตราเป็นสื่อกลางทางการแลกเปลี่ยนค่ะ เกิดเป็นตลาดที่แท้จริงขึ้นมาค่ะ ตลาดนะคะ ตามหลักวิชาการตลาดนะคะ คือกลุ่มบุคคลหรือองค์กร มีความจำเป็นและมีความต้องการค่ะ มีกลุ่มบุคคลอยู่ในตลาดนั้น และกลุ่มบุคคลเหล่านั้นมีความจำเป็น มี needs มี wants ของตนเอง และมีความเต็มใจค่ะ ที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าสิ่งของกับเงินตรา โดยที่แต่ละบุคคลต้องมีความสามารถในการแลกเปลี่ยน มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อเพื่อให้ได้รับความพอใจของตนเองค่ะ ความหมายของการตลาดนะคะ Marketing Defined ตามสมาคมการตลาดแห่งสหรัฐอเมริกา AMA ค่ะ ในอดีตนะคะคือการดำเนินกิจกรรมต่างๆทางธุรกิจ เพื่อควบคุมกำกับการเคลื่อนย้ายของสินค้าและบริการ จากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคหรือผู้ใช้ค่ะ แต่เกิดความที่ว่ามีข้อโต้แย้งขึ้นมานะคะ ในเรื่องของมีขอบเขตที่แคบมากเกินไป สำหรับนักการตลาดสมัยเก่าก็คือเริ่มต้นเนี่ย เมื่อมีกิจการผลิตสินค้าและบริการเกิดขึ้นแล้ว จะมีการสิ้นสุดที่ขายสินค้าต่อไปค่ะ ขายสินค้าออกไป โดยมุ่งเน้นด้านการจัดจำหน่ายสินค้าและบริการเท่านั้น ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์การโฆษณาเปล่าเลยตอนนั้นยังไม่มี มุ่งเน้นแค่ว่าผลิตขึ้นมาในตอนต้น และสุดท้ายส่งขายออกไปในที่สุดค่ะ มีข้อโต้แย้งในเรื่องขอบเขตอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือในช่วงเริ่มต้นนะคะ จะมีการวิเคราะห์ความต้องการก่อน จากนั้นจะทำการขายสินค้าและบริการ ถัดไปค่ะ สิ้นสุดที่ลูกค้าได้รับความพึงพอใจและความสุขหลังการขายค่ะ นี่เป็นอีกแบบหนึ่งของการวิเคราะห์ 2 ค่ะ มุมมองในเรื่องของการตลาดที่แตกต่างกันนะคะ ในข้อโต้แย้งด้านนี้ก็คือ 1 ในอดีตเป็นกิจกรรมทางธุรกิจเท่านั้นค่ะ ในเรื่องของการตลาด แต่ในสมัยใหม่เนี่ยนะคะ การตลาดครอบคลุมถึงหน่วยงานที่ไม่หวังผลกำไรด้วย หรือ non-profit organization ถัดมาค่ะ วิวัฒนาการของแนวความคิดทางการตลาด วิวัฒนาการแรกคือ the production concept, the product concept, the selling concept or sale concept, the marketing concept and the societal marketing concept เรามาดูต่อกันนะคะ The production concept คืออะไร Production concept คือ การ กลยุทธ์ที่เน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพในการผลิต ต้นทุนต่อหน่วยและราคาสินค้าถูกลง ลูกค้าสามารถซื้อได้มากขึ้น 3 ค่ะ สามารถหาวิธีจัดจำหน่ายให้ได้อย่างทั่วถึง ถัดไปนะคะ The Product Concept ค่ะ คือกิจการคิดว่าผู้บริโภคต้องการและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ให้คุณค่าสูงสุด เมื่อเทียบกับราคา อันนี้คือคอนเซปต์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ กิจการไม่ต้องใช้ความพยายามในการขายมากนัก มุ่งปรับปรุงคุณภาพ รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เป็นสำคัญค่ะ ถัดไปค่ะ กลยุทธ์การขายแบบ Selling Concept ค่ะ คือ 1. กิจการคิดว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่จะไม่ยอมซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่จำเป็น 2. กิจการสามารถจูงใจและกระตุ้นการตัดสินใจซื้อโดยใช้เครื่องมือส่งเสริมการตลาดต่างๆ The Marketing Concept ค่ะ คือ 1. ศึกษาความต้องการของตลาดหรือผู้บริโภค 2. ค่ะ วางแผนทางด้านการตลาดหรือ 4P ค่ะ โดยใช้เครื่องมือทางการตลาดเข้ามาช่วย 1. นะคะ เป้าหมายหลักเพื่อตอบสนองความต้องการ สร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า ถัดไปในรูปแบบของ Societal Marketing Concept ค่ะ จะเป็น 1 เป็นความรับผิดชอบเพิ่มเติมจากการสร้างความพึงพอใจ และความสุขให้กับผู้บริโภค 2 นะคะ จะเป็นการสร้างความแตกต่างในความรู้สึก และความผูกพันต่อผู้บริโภคมากกว่าบริษัทอื่นที่ไม่ได้ทำ ความสำคัญของการตลาดคืออะไรเรามาดูกัน ส่วนที่ 1 คือความสำคัญของการตลาดต่อบุคคล บุคคลในหน่วยงานหรือองค์กรทางการตลาดนะคะ จะมีการสร้างอาชีพสร้างรายได้ มีการผลิตการขาย การวิจัยตลาดและการโฆษณา ส่งไปยังผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยจะเกิดการได้รับความอำนวยความสะดวก มีความพึงพอใจ ให้ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อค่ะ ถัดมานะคะ ความสำคัญของการตลาดต่อองค์กรธุรกิจค่ะ คือการสร้างรายได้และกำไรให้กับองค์การ และองค์กรธุรกิจในรูปแบบต่างๆค่ะ องค์กรธุรกิจผลิตสินค้า ไปยังผู้บริโภคหรือลูกค้าเพื่อซื้อสินค้า เกิดการขายและการจัดจำหน่ายค่ะ เมื่อเกิดการซื้อแล้วจะได้กำไรขึ้นมานะคะ กำไรเหล่านั้นจะสามารถนำไปลงทุนสร้างรายได้ เข้าองค์กรอีกครั้งค่ะ เกิดเป็นวัฏจักรในการซื้อขายการตลาดค่ะ ถัดมาค่ะ ความสำคัญของการตลาดต่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ การตลาดเนี่ยจะทำให้เกิดการผลิตการลงทุน การจ้างงาน ประชาชนเนี่ยมีรายได้เพิ่ม มีอำนาจซื้อเพิ่มขึ้น ทำให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นค่ะ ช่วยยกระดับมาตรฐานการครองชีพของประชาชน มีผลิตภัณฑ์แปลกใหม่ทันสมัย เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย หน้าที่ทางการตลาดนะคะ 1 ค่ะ สารสนเทศทางการตลาด 2. การซื้อ 3. หน้าที่ในการเก็บรักษา 4. การมาตรฐานและระดับคุณภาพสินค้าค่ะ 5 ค่ะ การขาย 6 ค่ะ การขนส่ง และ 7 ค่ะ การเงิน 8 ค่ะ การรับภาระความเสี่ยง ส่วนผสมทางการตลาดหรือ Marketing Mix มีอะไรบ้าง 1. เป็นหัวใจสำคัญของการบริหารการตลาดค่ะ Marketing Mix เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ สามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมได้ Marketing Mix นะคะ ประกอบด้วย 4P ค่ะ P ที่ 1 คือ Products คือสินค้าหรือบริการหรือแนวความคิดต่างๆค่ะ P ที่ 2 คือ Price คือความเหมาะสมกับต้นทุนด้านราคาขายกับกลุ่มเป้าหมายและสิ่งแวดล้อม P ที่ 3 คือ Place เป็นกระบวนการการย้ายผลิตภัณฑ์ค่ะ และ P สุดท้ายคือ P ที่ 4 คือ Promotion คือการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย เพื่อเตือนความทรงจำและชักจูงให้เกิดความต้องการ เรามาดูต่อบทที่ 2 นะคะ เรื่องการตลาดกับสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมทางการตลาดเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกเป็น 2 ประเภท คือแบบควบคุมได้และแบบควบคุมไม่ได้ แบบควบคุมไม่ได้คือสิ่งแวดล้อมภายนอก แบบควบคุมได้คือสิ่งแวดล้อมภายใน สิ่งแวดล้อมภายนอกหรือ external factor เนี่ยแบ่งออกเป็นแบบมหภาคและแบบจุลภาค สิ่งแวดล้อมภายในที่ควบคุมได้ internal factor แบ่งออกเป็นปัจจัยทางการตลาดและอื่นๆค่ะ สิ่งแวดล้อมมหภาคเรามาเริ่มต้นกันที่ macro environment ค่ะ สิ่งแวดล้อมมหภาคก็คือประชากรศาสตร์หรือ demography ก็คือกลุ่มชุมชนคนต่างๆ ระบบเศรษฐกิจค่ะ economic การแข่งขันระหว่างธุรกิจค่ะ competition สังคมและวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนค่ะ social and culture การเมืองและกฎหมาย political and legal เทคโนโลยีค่ะที่นำเข้ามาใช้ค่ะ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ natural environment เป็นทั้งหมดเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้และเป็นสิ่งแวดล้อมแบบมหภาคคือแบบใหญ่นะคะ ถัดไปค่ะมาดูเรื่องของประชากรศาสตร์นะคะ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยคือการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร การลดลงของอัตราการเกิด อายุของประชากร อายุเฉลี่ยสูงขึ้นนะคะ เท่ากับว่าประชากรส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นผู้สูงอายุ การเปลี่ยนแปลงลักษณะของครอบครัว ลักษณะการเลี้ยงดู การพักอาศัยที่หลากหลายรูปแบบ การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ของประชากรค่ะ การที่ประชากรมีการศึกษาสูงขึ้น ความแตกต่างด้านเชื้อชาติและสีผิวค่ะ ถัดไปด้านเศรษฐกิจค่ะ หรือ Economic นะคะ จะเป็นอัตราการเติบโตของระดับรายได้ที่แท้จริงลดลงค่ะ รูปแบบของการออมและภาระหนี้สินเปลี่ยนแปลงไป มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการบริโภคและการใช้จ่าย ด้านการแข่งขันนะคะ จะมีจุดสนใจคือการแข่งขันแบบทั่วไปหรือ generic competition หรือการแข่งขันในรูปแบบของผลิตภัณฑ์หรือ product form competition และถัดไปการแข่งขันในตรายี่ห้อหรือ brand competition ด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะ social and cultural จะมีการพูดถึงคุณภาพชีวิตของบุคคลในสังคมที่แตกต่างกัน บทบาทของสตรี ทัศนคติที่มีต่อการรักษาสุขภาพและการรับประทานอาหารค่ะ การซื้ออย่างกระทันหันของแต่ละคน และสุดท้ายความต้องการความสะดวกสบายค่ะ โดยมีเรื่องที่ยังคงยึดมั่นอยู่คือวัฒนธรรมหลักได้แก่ความเชื่อและค่านิยมจากสถาบันครอบครัวและสังคมค่ะ ถัดมาเรื่องการเมืองและกฎหมาย political and legal คือ 1. เพื่อคุ้มครองธุรกิจต่างๆจากการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรม 2. เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคจากธุรกิจที่ไม่ยุติธรรม 3. ค่ะ เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์จากสังคมโดยรวม เทคโนโลยีค่ะ 6 7 เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ Green Marketing เรามาดู Green Marketing คืออะไรนะคะ คือในปัจจุบันเนี่ยการทำลายสภาพแวดล้อมและการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้อย่างไม่มีขีดจำกัดเนี่ยเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำให้เกิดปัญหาต่างๆทางด้านสิ่งแวดล้อมมากมายทำให้ประเทศชาติของเราหรือโลกของเราเกิดการรณรงค์เพื่อรักษาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมเพื่อให้คงอยู่ตราบชั่วลูกหลานของเรา ผู้บริโภคเรียกร้องอยากได้สินค้าที่ไม่ทำลายธรรมชาติด้วยเช่นกันค่ะ Green Marketing นะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง คือ 1. Recycle คือการหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ 2. ค่ะ Reuse คือการใช้ซ้ำ 3. ค่ะ Reduce คือการลดการใช้ค่ะ 4. ค่ะ Refill คือการเติมสินค้าใหม่ค่ะ จากภาชนะเดิม 5 คือ Reject Reject นี้คือการหลีกเลี่ยง ไม่ใช้ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีต่อธรรมชาติ คำจำกัดความของ Green Marketing นะคะ คือ โดยองค์กร Greenpeace การผลิตค่ะ จะใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ประหยัดไฟ ลดการใช้น้ำในการผลิตเป็นต้นค่ะ ถัดไปนะคะด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ ไม่ผสมสารที่เป็นอันตราย ใช้บรรจุภัณฑ์แบบรีไซเคิลและย่อยสลายง่าย ในด้านของช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จัดกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ด้านของผู้บริโภคนะคะ จะสนับสนุนและคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ถัดไปเรามาดูสิ่งแวดล้อมภายนอกหรือ external environment ค่ะ สิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยแบ่งออกเป็นสิ่งแวดล้อมจุลภาคนะคะ คือ micro environment ค่ะ จะเป็นเริ่มต้นจากผู้ขายปัจจัยการผลิตหรือ supplier ค่ะ ในส่วนของต้นน้ำ กลางน้ำจะเป็นบริษัทผู้ผลิตเองค่ะ และถัดไปจะเป็นคนกลางทางการตลาด คนกลางสถาบัน และสุดท้ายจะเป็นลูกค้าหรือตลาดค่ะ ผู้ขายปัจจัยการผลิตหรือวัตถุดิบซัพพลายเออร์เนี่ยนะคะ การเลือกผู้ขายปัจจัยการผลิต ต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพดีราคาเหมาะสม มีการรับประกัน สามารถจัดส่งได้ตรงเวลา การเลือกซื้อปัจจัยการผลิตจากหลาย ๆ แหล่งเนี่ยนะคะ จะเป็นผลดี เพราะจะทำให้เกิดการเทียบราคาและการต่อรอง ถัดมาค่ะ คนกลางทางการตลาดหรือ Marketing Intermediary คือผู้ผลิตส่งสินค้าให้กับคนกลางทางการตลาด สถาบันทางการตลาดนะคะของคนกลางเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดจำหน่ายหรือเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ถึงมือลูกค้าปลายทางได้จำนวนมากค่ะ คนกลางทางการตลาดนะคะ แบ่งได้ออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. คนกลางหรือผู้ขายต่อ ทำหน้าที่ซื้อและนำไปขายต่อค่ะ คนกลางแบบที่2นะคะ คือ คนกลางที่มีกรรมสิทธิ์ในสินค้าได้แก่พ่อค้าส่งและพ่อค้าปลีกนะคะ คือคนกลางซื้อสินค้ามาแล้วบวกกำไรเพื่อนำไปขายต่อค่ะ คนกลางแบบถัดไปคือคนกลางแบบเอเจนต์นะคะ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในสินค้า ไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้า ได้แก่นายหน้าหรือตัวแทนจำหน่าย สถาบันอำนวยความสะดวกทางการตลาด หรือช่วยทำหน้าที่กระจายสินค้าได้แก่บริษัทขนส่ง บริษัทโฆษณา บริษัทวิจัยตลาด และธนาคาร สถาบันเนี่ยจะช่วยเก็บรักษาสินค้า จะช่วยเคลื่อนย้ายสินค้า ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่สมบูรณ์มากขึ้น แต่ไม่มีหน้าที่ในการซื้อขายและเจรจาต่อรองนะคะ การตัดสินใจเลือกใช้คนกลางนะคะ ต้องจัดตั้งคนกลางเป็นบริษัท เป็นของบริษัทเองค่ะ จัดหาคนกลางจากภายนอกมี2แบบ โดยต้องคำนึงถึงนะคะ 1. ประสบการณ์ความชำนาญในการจัดจำหน่าย 2. ค่ะ ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ 3. ค่ะ ความน่าเชื่อถือและความร่วมมือ คนกลางทางการตลาดนะคะ อาจทำหน้าที่ขายของอย่างเดียว หรืออาจทำหน้าที่หลายอย่างก็ได้ ขึ้นอยู่กับการจัดตั้งว่าคนกลางนั้นเป็นคนกลางจากภายนอก หรือเป็นคนกลางของบริษัทเองค่ะ ตลาดหรือลูกค้านะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 5 ประเภทใหญ่ๆค่ะ คือ ตลาดผู้บริโภคหรือ consumer market เกิดการซื้อค่ะ และนำไปใช้เอง 2 ค่ะ ตลาดอุตสาหกรรมหรือ industrial market หรือตลาดผู้ผลิต producer market หรือตลาดธุรกิจ business market ซื้อนะคะ จากนั้นนำสินค้าเหล่านั้นไปผลิตต่ออีกครั้งหนึ่งให้เกิดเป็นสินค้าใหม่และบริการใหม่ๆค่ะ เพื่อขายต่อค่ะ โดยการกระทำทั้งหมดนี้คือเพื่อกำไรเข้าสู่บริษัทค่ะ ถัดมานะคะ ตลาดผู้ขายต่อหรือตลาดคนกลางค่ะ จะทำการซื้อสินค้าจากผู้ผลิต จากนั้นนำมาขายต่อหรือให้เช่าค่ะ ถัดมาค่ะ ตลาดรัฐบาล และตลาดต่างประเทศนะคะ ก็คือผู้ซื้อในต่างประเทศนะคะ ทำการซื้อสินค้า 1. เพื่อนำไปใช้เองก็คือเป็นผู้บริโภค 2. นำสินค้าที่ซื้อจากในประเทศของเรานำเข้าไปผลิตสินค้าของตนเองเพิ่มเติม หรือ 3. ซื้อจากประเทศของเรานำเข้าไปขายต่อค่ะ สิ่งแวดล้อมภายในในด้านของปัจจัยทางการตลาดหรือ Marketing Factor นะคะ 1. ในด้านของผลิตภัณฑ์ก็คือ Product ราคาคือ Price การจัดจำหน่ายคือ Place การส่งเสริมการตลาดคือ Promotion ค่ะ สิ่งแวดล้อมภายในอื่นๆ นอกเหนือจากปัจจัยทางการตลาดนะคะ ได้แก่ 1. ฝ่ายการผลิตหรือ Production ฝ่ายการเงินหรือ Financial ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์หรือ Human Resource ที่ตั้งบริษัทหรือ Company Location และความสำเร็จในการวิจัยและพัฒนารวมถึงภาพพจน์ของบริษัทค่ะ คือ Company Image วันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทบทวน และพยายามทำความเข้าใจในเรื่องของการตลาดให้ได้มากที่สุดเนาะ ในคาบถัดไปเราจะเรียนเรื่องการตลาดสมัยใหม่และการตลาดออนไลน์เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ